ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
มาค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เอาเอ่อการอัปเดตของร่างกายที่มันผิดปกติเนาะ เฮาได้เจ็บได้ป่วยมาให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่คือมวยมาบำบัดนะคะกับ Genesis เนาะค่ะ คือการบำบัดกล้ามเนื้อของเฮานะคะ แล้วก็แขนช่วงที่มันมีเอ่อส่วนฟกช้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำขังอยู่นั่นเองเนาะค่ะ ด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อตนั่นเองเนาะค่ะ ก็สิเป็นกระตุกบ้างเป็นบางเทื่อเห็นอยู่บ่ฮู้เจ้าซุเจ้าสิเห็นโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากที่เพิ่นใส่เจลสีใสๆแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่นก็สิเอาพลาสเตอร์ตัวนี้มาติดนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เอ่อให้น้ำที่มันขังอยู่นั่นนะคะ ละลายออกนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลักษณะท่าทางเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้เคยบำบัดจั่งซี้นะคะ นี่คือวิธีบำบัดของเพิ่นเนาะ มุ้ยก็ต้องได้ไปประมาณสักสิบเทื่อนะคะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิใช้เป็นระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะ ที่กระตุ้น สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มื้อนี้อาจสิมาล่าช้านิดจักหน่อยนะคะ แล้วก็คลิปนี้อาจสิเป็นคลิปพิเศษจักนิดนึงเนาะ เพราะว่ามาอัปเดตในเรื่องการที่เฮาบ่สำบายพร้อม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ การที่เฮาได้รับโทรศัพท์สักครั้งหนึ่งนะคะ จากผู้เอ่อผู้ที่เฮาฮักนั่นเองเนาะค่ะ หรือว่าพ่อกับแม่เฮาว่าอยากได้ยินหยังมากที่สุดนั่นเองเนาะค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ มื้อนี้มากันหน้าสดสดดอกหมู่เจ้านะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะในสิ่งนี้เนาะ แต่ว่าที่บ่เตรียมการก็คือการได้รับโทรศัพท์ที่ได้ยินข่าวที่ซึ่งที่จะบ่ดีจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าทุกครั้งเมื่อได้รับโทรศัพท์นี่ก็สิได้ยินเนาะ ลูกเป็นจั่งใดสำบายดีบ่นะคะ จากปากแม่เนาะค่ะ แต่ว่ามามื้อนี้อ่าลูกเอ้ยว่าซั่นลงท้ายก็อันโรงพยาบาลอีกแล้วเด้อว่าซั่น เอ้า ผู้เฮายินก็จักสิอยู่จั่งใดหมู่เจ้าเอ้ย ข้อยก็เพิ่งมาจากอ่าไปบำบัดนะคะ มาจากไปบำบัดแขน ถ้าบินได้คือจั่งนกคือจั่งข้อยเคยเว้าเนาะค่ะ ข้อยคงสิไปฮอดตั้งแต่อ่าสองนาทีที่ผ่านมานะ ที่แบบเว้าขึ้นมาปุ๊บนี่แม่นข้อยไปฮอดแล้ว แม่นหยังดอกอ่าก็เว้าบอกลูกเมื่อกี้นี่ก็ว่าข้าวน้ำก็บ่ทันได้กิน พากันไปดำนาหมู่เจ้า นี่ล่ะคำว่าคนเฮานะคะ อิสรภาพของเฮาสามารถเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เฮาคิดบ่ได้ก็คือว่ามื้อใดมันสิเจ็บสิปวดนี่เฮาบ่รู้จักเลย เฮาบ่รู้อีหลี ตัวนี้มันสิเกิดขึ้นเป็นแบบรูปแบบใดนั่นเองเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็พากันไป เอ่อ ไปดำนานะคะ ไปดำนา ไปเฮ็ดข้าวเจ้าของนี่แหละค่ะนะคะ หลกกล้าเรียบร้อยแล้ว ฝนก็ตกห่ำนะหมู่เจ้า ฝนตกห่ำแล้วก็พากันดำนาสักพักหนึ่ง พ่อก็เริ่มรู้จักแค่ว่าปวดหัว ปวดหัวแล้วก็เจ็บหนังหัวนะคะ ก็บ่รู้จักว่าเป็นหยัง เจ็บแฮง หายใจยากนะคะ ก็ฟ้าวพากันหามกันขึ้นจากคันคูนาหมู่เจ้า โอ้ยเนาะ ก็ยังว่านี่ละ ทรหดอดทนอีหลีนะคะ ก็บอกลูกเมื่อกี้นี่ ลูกก็ว่าแม่เอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ทางนี้ก็พอทางนี้นะคะ ก็ต้องเบิ่งเจ้าของนะ ย่างไปไสจั่งซี้ก็ยังปิดปากอยู่คือเก่า แต่ก็เว้าคักๆโลดเด้อหมู่เจ้าเด้อ ผู้เฮาเป็นลูกเนาะ ได้ยินแค่คำเดียวนะคะ ว่าเจ็บปวดจากพ่อจากแม่จั่งซี้ เฮาก็เริ่มเมื่อยล่ะ เมื่อยหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่จุดจุดนั้น เฮาอยากไปช่วยเพิ่นแทบตาย เฮาก็ไปบ่ได้นั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็เลยคิดแค่ว่า เออ เฮาวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่แบบว่าอยู่คุ้มครองลูกหลานมาโดยตลอดจั่งซี้ เฮาก็ต้องขอเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ด้วยความที่เฮาแบบเป็นห่วงแรงเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด ก็เลยบอกว่าอดทนเอาเด้อแม่ว่าซั้น อดทนแล้วก็พากันเบิ่งกันละกัน ทางนี้แม่นไปแล้วก็ต้องกักตัวคือเก่านะหมู่เจ้า บ่แม่นว่าได้ออกจากประตูตรงนั้นแล้วก็ไปหากันและกันได้เลยเด้ ปากก็ซีดแหน่จักหน่อย อย่าว่ากันเด้อค่ะ มื้อนี้มาแบบว่าใจก็วิวๆดอกหมู่เจ้า แม่นเพิ่นเป็นหยังบ่ได้เป็นหยังหลายก็ตามเนาะ คำว่า เอ่อ บุพการีของเฮานี่เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นห่วงมันเป็นห่วงแรงแรง เลี้ยงแต่น้อยเท่าใหญ่นะคะ ตีนเท่าฝาหอยเนาะค่ะ เลี้ยงกันมาก็พยายามประคบประคองกันมา คิดเบิ่งว่าหมู่เจ้า มันเป็นเรื่องที่แบบเซนซิทีฟสำหรับหลายๆคนคือกันเด้ค่ะ ของมุ้ยนี่เซนซิทีฟอีหลี เพราะหยังพ่อแม่เฮาเลี้ยงกันตั้งแต่อยู่กระต๊อบน้อยๆนะคะ ใส่อันใบยางนะคะ สานฝาแตกตอง เอาคิดเบิ่งเอาโลดหมู่เจ้านะคะ พาแบกลูกนะ แบกลูกข้างหนึ่ง อ่า หอบอันอื่นข้างหนึ่ง หอบยังอยู่ยังกินข้างหนึ่ง เป็นสิบๆกิโลนะคะ พากันหาอยู่หากินตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะคะ นี่คือความลำบากที่เฮาพบเฮาพ้อมาพร้อมกันเนาะค่ะ บัดเวลาไผเป็นหยังมาจั่งซี้ก็เป็นห่วงล่ะค่ะ นี่คือชีวิตจิตใจของคนเฮานะ บาดนี้ถามว่าตอนนี้เป็นจั่งใด มุ้ยก็ภาวนาอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ใส่น้ำเกลือนะ ให้น้ำเกลือ ให้ อ่า อาหารทางสายเลือดเนาะ เพราะหยัง เพราะว่าเพิ่นเพลียนะคะ ต้องใส่น้ำเกลือนั่นเองเนาะค่ะ ใส่น้ำเกลือแล้วก็ถามข่าวคราวว่ากี้เป็นจั่งใดพ่อว่าซั้น ไคแหน่ขึ้นอยู่แต่ว่าก็เมื่อย ก็บอกแค่ว่าเมื่อยเนาะค่ะ นี่น้ำตาลูกก็แทบหล่นเพราะมันหยัง บางเทื่อนั่น เฮาว่าเฮาเฮ็ดงาน เอ่อ เพื่อสิส่งเสือ ส่งเสียทางบ้านหมู่เจ้า ส่งเสียได้อยู่แล้ว แต่ทาง ทางการเงินนะคะ แต่ว่ากายและจิตใจของเฮานะคะ การ เอ่อ การที่เฮาไปอยู่นำเพิ่นเนาะ แบบได้พูด ได้พูดได้เว้ากันนะคะ มันสิดีส่ำใดนะคะ ถ้าเฮาได้ไปอยู่จุดจุดนั้นเนาะ แต่คุมื้อนี้เฒ่าสองเฒ่าก็เบิ่งกันนะ ความเป็นอยู่ของคนแต่ละคนมันก็แตกต่างกัน มุ้ยก็เข้าใจนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอโอกาสเนาะค่ะ ได้เว้าสู่กันฟังซื่อๆเนาะค่ะ เพราะหยัง เพราะคำว่าแม่กับพ่อเฮานี่ล่ะ อยากจะให้ได้อยู่ อยู่ดีมีแฮงเนาะค่ะ ทุกคนคะ เป็นอันหลักเสาเรือนนะคะ ให้ลูกๆเนาะค่ะ ก็เลยใช้คำว่าจั่งใดล่ะก็อดเอาเด้อแม่นะ เพราะว่าลูกทางนี้ก็อยากไป ไปก็ไปบ่ได้ ทางนี้ก็เจ็บนะคะ เพิ่งได้ เอ่อ ได้ยื้อเวลาคือเอาออกจากหม้องเฮ็ดงานมา เพราะว่าแขนก็ยังบ่ทันได้เซาเนาะค่ะ แขนก็เฮ็ดงานหลายก็ป่วย ก็ป่วยก็เป็นคือกันเนาะค่ะ ก็เลยต้องพยายามให้นำ บอกง่ายๆโลดก็คือพยายามนะคะ ส่ง ส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ล่ะ ส่งกัน มื้อนี้ก็บ่ทันได้กินข้าว ก็จักสิได้กินข้าวตอนใด เบิ่งทรงก็สิเป็นขวบเช้าอีกคือเก่านะคะ ก็เลยบอกว่าแม่เบิ่งดีๆเด้อ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลนั่น มุ้งหมอนก็บ่มี อ่า สิไปนอนจั่งใด ถ้าเป็น ถ้า อั่น พ่อปวดขี้ปวดเยี่ยวจั่งซี้ก็ต้องได้ฟ้าวไปเมี้ยน เพราะว่าพยาบาลบอกว่าต้องมีคนเฝ้าหั้นนะ ก็ต้องได้นั่งเฝ้ากันนะคะ เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ทันได้เปลี่ยน หมู่เจ้าก็ยังอยู่ในอันชุดเฮ็ดงานอยู่นะคะ ข้อยก็เลยจักสิว่าจั่งใด เดี๋ยวนี้ก็ฮู้เหี้ยเหี้ย เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ทางข้อยนี่ก็ฮีขี้ฮ้อนอยู่ อยากจะไปซอยนะคะ อยากจะไปซอย คือข้าวน้ำซ้ำปลามันก็สำคัญอยู่แล้วเนาะ ผู้เฒ่านี่ต้องกินข้าวกินน้ำนะคะ ให้ตรงตามเวลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ผู้พ่อนี่ก็ต้องได้กินยาตามที่หมอสั่งไว้นะคะ กินแต่ละเม็ดจั่งซี้ก็ต้องเบิ่งเวลาพร้อม คุเทื่อนี่เฮา เฮาสิเฮ็ดหยังสิบ่จำเป็นต้องไปเบิ่งเวลอกเวลา แต่ว่าผู้ป่วยเป็น เป็นมาแล้วนะคะ ผู้ใดเป็นป่วยมาแล้วนะก็ต้องเบิ่งเวลมเวลา เพราะหยังกินยาไปพร้อมนะคะ นี่ล่ะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเลยนะคะหมู่เจ้า ผู้ใดก็ตามอยากได้อิหยังก็อย่าอยากได้จน จนแบบ เอ่อ จนเกินไป เพราะสิ่งที่มันสิเกิดตามมานั่นก็คือว่าเฮาอยากหลายมันก็เจ็บหลายนะคะ เฮาอยากน้อยเฮาก็ยังอยู่พอประมาณได้ แต่ว่าสิ่งนี้มันก็บอกไผบ่ได้นะคะ สิ่งนี้เฮาก็ต้องเบิ่งเจ้าของดีๆเนาะค่ะ หั้นละ มุ้ยอยากมาเล่าสู่ฟังนะคะ คำโทร โทรคำแรกนะคะ คุยกับพ่อกับแม่ เฮาก็อยากได้ยินว่าเป็นจั่งใดสำบายดีบ่นะ คิดฮอดลูกเต้าซุคน ซุมื้อเพิ่นก็สิโทรมา เพิ่นก็สิเว้าในลักษณะนั้นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้โทรมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เพิ่นเว้าออกมาก็คือ อีกแล้วเด้อ โรงพยาบาล หมู่เจ้า หมู่เจ้าอยากได้ยินคำนั้นบ่ ลูกแท้ๆนะคะ อยากจะบอกว่า โอ้ยเนาะ นั่นล่ะ สิ่งนั้นน่ะล่ะ คุเทื่อเนาะ มันจะต้องมีคนผู้ใดผู้หนึ่งอยู่บ้านนะคะ ตั้งแต่เขาตะกี้มุ้ยก็ต้องได้ดูแลเพิ่นเนาะ เวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาจั่งซี้ก็ได้ไปชวนกันนะคะ แต่ว่าช่วงใหญ่ขึ้นมาแล้ว เฮามีครอบมีครัวก็บ่ได้ไปไสมาไสง่ายๆนะคะทุกคนค่ะ โดยเฉพาะเฮาอยู่ต่างถิ่นจั่งซี้ แฮ่งไปยากมายากหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ มุ้ยก็ขอนะคะ ขอให้พระศรีรัตนตรัยนะคะ คุ้มครองดูแล เอ่อ ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็อีกหลายๆท่านเนาะค่ะ เอ่อ บุพการีทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะค่ะ มื้อนี้มาส่งข่าวๆให้ฟังเนาะค่ะ แล้วก็อันเอามาให้เบิ่งว่าไปบำบัดจั่งใดนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อหมู่เจ้า จั่งใดก็ส่งกำลังใจให้คนทางบ้านนำเด้อค่ะ ทั้งพ่อทั้งแม่เฮา หรือว่าจะเป็นเอื้อยน้องป้องปายนะคะ ทุกผู้ทุกคนรักกันไว้โดนๆเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ มื้อนี้ขอโตแล้ว บ๊ายบายค่ะ สู่ผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ